สวัสดีค่ะทุกๆคน นิยายเสียงเรื่องใหม่ของณมนมาแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็จะมีชื่อเรื่องว่าสุดขอบฟ้าครามค่ะ และแน่นอนนะคะ ลงนิยายให้ฟังต่อจากเรื่องหัวใจใต้แสงดาว ก็ต้องเป็นเรื่องราวที่ต่อจากหัวใจใต้แสงดาวนั่นเองค่ะ นิยายเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นนิยายทะเลทรายลำดับที่3นะคะ ต่อจากพระจันทร์เคียงใจหัวใจใต้แสงดาว แล้วก็มาถึงเรื่องของนาอีฟนะคะ สุดขอบฟ้าครามนั่นเองค่ะ เขาก็เคยมีบทบาทมาแล้ว บางคนอาจจะหมั่นไส้อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้มาลองฟังเรื่องราวของเขาดูบ้างว่า เอ๊ะ เรื่องราวของนาอีฟเนี่ยจะเป็นยังไง จะมีอะไรให้เขาต้องไปเจอ แล้วก็ผู้หญิงที่จะเป็นคู่กับเขาเนี่ยเป็นใครนะคะ เพราะว่าจากหัวใจใต้แสงดาวช่วงท้ายๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ้ไม่อยากจะไปยุ่งแล้ว กับหญิงสาวที่มีเชื้อชาติไทยนะคะ เพราะว่าซัฟวานกับอัสวานทะเลาะกันก็เพราะนางเอกนะคะที่ชื่อว่าสัสการซึ่งเป็นสาวไทย ส่วนตัวนาอีฟเองเนี่ยก็ขัดใจกับซัฟวาน เพราะว่าเกิดไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันนะคะ นั่นก็คือยาย่าหรือว่าอัญญาซึ่งเป็นลูกครึ่งอังกฤษไทยนั่นเองนะคะ แล้วสุดท้ายนาอีฟก็ต้องเหมือนกับว่าต้องถอยไปเองนะคะ ต้องหลีกทางไปอ้าวทีนี้มาดูกันนะคะว่านางเอกของเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ กับเรื่องราวของนาอีฟแล้วก็นางเอกของเขาในนิยายเสียงเรื่องสุดขอบฟ้าครามค่ะ สุดขอบฟ้าคราม บทนำ อะไรนะครับพ่อ เสียงถามด้วยความงุนงงสงสัย และไม่แน่ใจกับสิ่งที่ได้ยินดังขึ้นทันที หลังจากที่ชายหนุ่มได้ฟังว่าบิดาสั่งให้เขาไปทำอะไร ก็อย่างที่แกได้ยินนั่นแหละนาอีฟ ถ้าแกทำตามที่พ่อต้องการไม่ได้ แกก็อย่าคิดว่าพ่อจะโอนหุ้นที่เหลือให้กับแก รอชิดกล่าวกับลูกชายเสียงเรียบเย็น หากแต่มีอำนาจยิ่ง ผิดไปจากทุกครั้งที่เคยพูดคุยกับลูกชาย แล้วที่พ่อจะประกาศ กับบรรดาหุ้นส่วนของอันฟาอิดกรุ๊ปเรื่องที่ผมจะเข้ามารับตำแหน่ง รองประธานกรรมการบริหารแล้วครับ ทุกอย่างจะยังไม่เกิดขึ้น จนกว่าแกจะทำตามที่พ่อต้องการได้ คนเป็นพ่อเอ่ยอย่างนั้น เพราะคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องดัดนิสัยลูกชายที่แสนจะเอาแต่ใจตัวเองสักที ที่ผ่านมาเขาปล่อยให้นายอีฟลูกชายคนโตจากเมียใหญ่ทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปแล้ว และการกระทำเช่นนั้นก็เกือบทำให้รอชิดและเพื่อนสนิทอย่างบิรันอับบาฮัสซันต้องผิดใจกัน เพราะลูกชายคนนี้กล้าแถลงข่าวถอนหุ้นออกจากกลุ่มบริษัทฮัสซันเวิลด์กรุ๊ปเพียงเพราะขัดใจกับเพื่อนรักอย่างซัฟวานบิรันฮัสซัน ด้วยเรื่องที่คนเป็นพ่ออย่างเขาคิดว่ามันเล็กน้อยเหลือเกิน เรื่องผู้หญิง เขาเคยได้ยินมาบ้างล่ะว่าลูกชายเป็นเสือผู้หญิงถึงขั้นเพลย์บอยแต่ไม่เคยคิดเก็บมาใส่ใจ เห็นว่านั่นคือนิสัยส่วนตัว และไม่เคยส่งผลกระทบมาถึงเรื่องงาน บริษัทที่ยกให้นาอิฟดูแลหลายแห่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ทำกำไรมหาศาล แต่เขารับไม่ได้จริงๆที่ลูกชายจะมาผิดใจกับหุ้นส่วนธุรกิจและมิตรแท้ที่คบกันมานานเพราะเรื่องของผู้หญิง และแบบนี้การที่คิดว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้ลูกชายมารับผิดชอบการงานในระดับที่สูงขึ้น จะไม่เป็นการเสี่ยงเกินไปหรือ ในเมื่อนาอีฟยังหุนหันพลันแล่นและคิดทำอะไรตามอำเภอใจแบบนี้ ดังนั้นทางเดียวที่จะดัดนิสัยลูกชาย ก็คือการชะลอการแต่งตั้งตำแหน่งดังกล่าวเอาไว้ก่อน ซ้ำหุ้นส่วนที่เหลือซึ่งถ้าโอนแล้วจะทำให้นาอีฟคือผู้ที่ถือหุ้นมากที่สุดตอนนี้เขาก็ชะลอเอาไว้เช่นกัน เขารู้ดีว่าสิ่งนี้ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรมากมายนักกับการใช้ชีวิตแบบหรูหราฟู่ฟ้าและเจ้าสำราญของลูกชาย เพราะนาอีฟยังคงมีเงินใช้ไม่ขาดมือจากธุรกิจที่เขาลงทุนลงแรงเอง 2-3 อย่าง แต่สิ่งที่รอชิดมั่นใจว่าลูกชายจะไม่อาจทนเฉยต่อการกระทำของเขาในครั้งนี้ได้ก็เนื่องมาจากการไม่ยอมเสียหน้าหรือสูญเสียความมั่นใจนั่นเอง รอชิดคาดว่านาอีฟคงคิดว่าเขาจะโอนหุ้นให้กับลูกชายอีกคนที่เกิดจากเมียรอง ซึ่งถ้าหากเทียบกันแล้วฝีมือการบริหารงานของอากิลยังไม่อาจสู้นาอีฟได้แต่อากิลก็เรียนรู้ได้เร็ว และกำลังก้าวตามหลังพี่ชายมาติดๆซ้ำยังไม่มีภาพหนุ่มเจ้าสำราญมาให้บรรดาหุ้นส่วนกังขาอีกด้วย นี่จะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลูกชายคนโตยอมรับเงื่อนไขที่เขาตั้งขึ้นในครั้งนี้ การที่เขาเอ่ยกับบุตรชายในวันนี้ก็เป็นเพราะคาดว่าข่าวที่เขาจัดการส่งไปทางจดหมายคงไปถึงที่นั่นแล้ว และถ้าหากไปถึงเรียบร้อยแผนการดัดนิสัยลูกชายครั้งนี้ต้องสำเร็จเป็นอย่างดีโดยแน่ แล้วงานผมล่ะครับพ่อ ชายหนุ่มท้วงเพราะงานที่เขาดูแลมีมูลค่ามหาศาล หากต้องทิ้งไปแบบนี้เขากลัวว่างานจะเสียหาย ไม่ต้องห่วงพ่อจะจัดการเองแกคิดอย่างเดียวจะพาย่ากลับมายังไงได้ก็พอ ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าคิดหวังอะไรไปมากกว่านี้ แค่นี้แหละที่พ่อจะคุยกับแก รอชิดกล่าวเป็นการตัดบทและโบกมือเป็นสัญญาณให้ลูกชายออกจากห้องทำงานของเขา นาอีฟบินรอชิดอันฟาอิดจึงเดินออกมาจากห้องทำงานของประธานใหญ่แห่งอันฟาอิดกรุ๊ปด้วยอาการของคนหัวเสียอย่างหนัก เมื่อกลับเข้ามาห้องทำงานส่วนตัว ชายหนุ่มก็ระบายอารมณ์โกรธของตัวเองออกมาทันที บ้าเอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้วะ เขาไม่คิดมาก่อนเลย ว่าการที่ตัวเองไปมีเรื่องบาดหมางใจกับซัฟวานบิรันฮัสซัน จนถึงขั้นถอนหุ้นออกมาจากธุรกิจที่ร่วมทำด้วยกัน มันจะส่งผลให้พ่อของเขาตัดสินใจแบบนี้ ถูกละว่าก่อนหน้านี้เขาโกรธเพื่อนสนิทด้วยเรื่องของผู้หญิงที่ชื่ออัญญาเชิร์ส คนที่เขาหมายตาและหวังจะได้มาสั่งสอน เพราะเจ้าหล่อนบังอาจมาหยามเกียรติ หนุ่มชื่อดังจากรัฐอบดีอย่างเขาต่อหน้าคนอื่น แต่เขาก็ไม่สมหวัง เพราะซัฟวานขัดขวางเอาไว้ซะก่อน เนื่องจากอัญญาเข้าไปเป็นครูสอนหนังสือให้กับฟันรุก หลานชายของซัฟวานนั่นเอง ในวันนั้นเขารู้สึกโกรธเพื่อนมาก เพราะน้องสาวก็มีท่าทีชื่นชอบซัฟวานไม่น้อย แต่ไอ้หมอนั่นกลับเลือกไปปกป้องผู้หญิง ที่เขาคิดว่าต่ำต้อยและด้อยค่าเช่นอัญญา จนถึงขั้นลงมือชกเขาทีเดียว เขาถึงได้ตัดสินใจตัดขาดจากความเป็นเพื่อนกับซัฟวาน และประกาศถอนหุ้นออกมาซะ เพราะว่ารู้สึกโกรธแล้วก็เสียหน้ามาก แต่สุดท้ายพอรู้ว่าอัญญาเชิร์ตไม่ใช่ผู้หญิงไร้ค่า อย่างที่เคยดูถูกเอาไว้ และซัฟวานเองก็แสดงออกอย่างชัดเหลือเกินว่ารักเธอ เขาถึงได้ยกมือยอมแพ้แต่โดยดี แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องของศักดิ์ศรีก็ทำให้เขาไม่คิดจะกลับไปร่วมงานกับหมอนั่นอีก มันออกจะเสียชื่อเสียเชิงมากเกินไปหน่อย หากนาอีฟบินรอชิดอันฟาอิดคนนี้จะต้องกลับไปก้มหัวขอโทษให้กับเพื่อนเก่า และขอเข้าร่วมหุ้นเหมือนเดิม เป็นตายร้ายดี เขาก็ไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด และนั่นทำให้พ่อโกรธมากเมื่อได้ทราบเรื่อง ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาทำอะไรพ่อไม่เคยว่า แต่ครั้งนี้ ท่านว่าเขายังไม่เป็นผู้ใหญ่และยังใจเย็นไม่พอ ดังนั้นเรื่องจะแต่งตั้งเขาขึ้นมาเป็นรองประธานกรรมการบริหาร จึงถูกระงับเอาไว้ก่อน แถมหุ้นจำนวนมหาศาลที่คาดว่าเขาจะได้รับโอนในปีนี้ ก็ถูกชะลอไว้เช่นกัน โดยคนที่มาแรงและทำท่าจะมาฉกเอาเรื่องพวกนี้ไปจากเขา กลับกลายเป็นเจ้าอากิล น้องชายต่างแม่ ซึ่งไม่ว่าจะมองยังไงฝีมือก็อยู่คนละชั้นกับเขา แต่เขาประมาทไม่ได้ เพราะนับวันเจ้าลูกชายจากบ้านเล็ก ก็ยิ่งได้รับความไว้วางใจจากพ่อมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากอากิลแล้ว ยังมีน้องชายอีก2คนคือฮาริสและลออีส ลูกจากเมียรองของพ่อที่กำลังเข้ามาฝึกงานที่บริษัทเช่นกัน ส่วนเขาที่เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของภรรยาใหญ่ จากที่เคยเป็นหนึ่ง ดูเหมือนว่าวันนี้สถานการณ์จะเริ่มสั่นคลอนนิดๆ คิดคิดไปนี่ถ้าเขาเป็นลูกชายเพียงคนเดียว แล้วคนอื่นๆเป็นลูกสาวทั้งหมด เหมือนอย่างที่นิสรีนน้องสาวร่วมแม่ เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวจากลูกทั้งหมด มันคงจะดีไม่น้อย จะได้ไม่ต้องมานั่งกลุ้มใจอย่างทุกวันนี้ เฮ้ย ไม่คิดเลยว่าพ่อจะทำแบบนี้ ชายหนุ่มถอนหายใจแรงๆออกมาด้วยความขัดใจ ในขณะที่เดินไปเดินมาอยู่ในห้องทำงานส่วนตัวขนาดใหญ่ เพราะยังดับอารมณ์โกรธของตัวเองไม่ได้